เอาละครับผมข่าวบอลวันนี้มาเสนอต่อนะครับเป็นกำลังแบบดุเดือดมันๆเลย <coughs> สำหรับมาร์ตินเบธเวตนะครับ ย้อนกลับไปนะครับผม ในฤดูกาลที่ เอ่อ เมสซี่นะครับ ได้ออกไปนะครับผมมาร์ตินเบธเวตนะครับก็ได้มาช่วยในทีมบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยนะครับ ก็ได้เอาเรื่องอยู่นะครับได้เยอะอยู่แล้วก็เอาเรื่องเลยนะครับ มาร์ตินเบธเวตนะครับเขาเป็นนักเตะชาวเดนมาร์กนะครับ ที่เตะบอลได้นิดหน่อยด้วยนะเพราะเขาคือ เป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องทำธุรกิจนะครับหลากหลาย เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็ทางแฟนของเขานะครับ ทางภรรยาของเขาก็ทำ หลากหลายมากทั้งร้านอาหารทั้ง ลงทุนนู่นลงทุนนี่นะครับรวยนะครับ สื่อคาดว่านะครับทางมาร์ตินเบธเวตเนี่ย มีทรัพย์สินนะครับประมาณสี่ร้อยนะครับ ล้าน ปอนด์นะครับผมค่อนข้างที่จะมหาศาลเลยนะครับสำหรับนักเตะ <coughs> นะครับ และเขาคนนี้นะครับได้ทำการเนี่ย ย้ายจากบาร์ซ่าออกไปเนี่ย ไปอยู่กับเอสปันยอนนะครับเอสปันยอน ไปเล่นใน เชกุนด้าสองนะครับก็คือตกลงมานะครับเอสปันยอนตกลงมาแล้วก็ได้มาช่วยทีมเอสปันยอน ยิงไปน่าจะยี่สิบสองประตูนะครับยิงเยอะเพราะผมก็ดูดูอยู่นะครับทั้ง เลกาเนส เอสปันยอนนะครับหรือว่าเลอันบายาโดลิดนะครับอันนี้ผมก็รอผมก็ดูอยู่นะครับก็ก็เลยดูพวกฟอร์มเบทเวงเบทเวทด้วยนะครับเพราะผมก็ดูอยู่แล้วเอสพวกเอสปันยอนนะครับ แต่คำว่าดูหลักไหมมันจะไม่ได้หลักมากนะครับแต่ถามว่าเห็นไหมเห็นตลอดนะผมก็เป็นคนที่ดูฟุตบอลเยอะอยู่ก็เลยจะเน้นๆไปเรื่อง ดูแบบ ทุกลีกนะครับจะชอบนะครับแต่เด่นๆก็คือจะพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็บุนเดสลีกานะครับก็ก็นั่นแหละครับทางเอสปันยอนเนี่ยก็ได้ ให้เบทเวทเนี่ยช่วยนะครับช่วยกับทีมจนเบทเวทเนี่ยยิงประตูไปถึงโอ้ยี่สิบกว่าประตูเลยช่วยให้ เอสปันยอนนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ เลื่อนชั้นขึ้นมาได้นะครับ จากลาลีกานะครับแต่ถ้าว่า ทางบอร์ดบริหารแล้วก็ทาง โค้ชนะครับ คือ น่าจะมีมีปากมีเสียงกันนะครับทะเลาะกันนะครับแล้วก็ ยกเลิกสัญญาในที่สุดนะครับทางเบทเวทนะครับก็ได้ย้ายไปแบบว่างงๆไปย้ายอยู่ที่เกมิโอนะครับที่บราซิลเลย นะครับก็ ก็ย้ายไปแบบงงๆเลย เพราะเขาอยู่เขาเป็นชาวเดนมาร์กแล้วก็เล่นอยู่ที่พวกลาลิก้าเนี่ยเยอะๆเลยลีกสเปนเนี่ย นะครับ จน เบธเวตนะครับ อยู่ที่เกมิโออยู่นะครับ แต่ทางเบธเวตนะครับมาร์ตินเบธเวตเนี่ยไม่พอใจผู้บริหารนะครับ แล้วบอร์ดบริหารทางโค้ชนะครับของเอสปันยอนนะครับอย่างมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยนะครับ <coughs> ทีนี้ เบธเวตเนี่ยเขาค่อนข้างมีทรัพย์สินมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่เยอะเขาก็จะมาซื้อหุ้นของเอสปันยอนนะครับ เพื่อเป็นการแก้แค้นนะครับ แก้แค้นก็คือ จะเอาออกให้หมดก็คือออกพวก ผู้บริหารบอร์ดบริหารนะครับ ของทางเอสปันยอนและก็ทางโค้ชนะครับอ่า นี่ก็ถือว่า มาร์ตินนะครับ ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าสุดสุดอยู่นะ แต่เดี๋ยวเรามารอดูข่าวนี้ว่าข่าวนี้มาร์ตินเบธเวตเนี่ยจะได้ซื้อซื้อซื้อได้ไหมผมว่าซื้อได้นะ แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะทำการซื้อแล้วก็ไล่แบบผมว่าคงสะใจมากๆเลยนะครับสำหรับมาร์ตินเบธเวตพอเขาก็มีทรัพย์สินรายได้มหาศาลเลยนะครับสำหรับสี่ล้านล้านปอนด์เนี่ยถ้าเอามาเปิดสโมสรเนี่ยเอสปันยอนเนี่ยไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ อืม นะครับเพราะก็พอซื้อได้นะครับ ซื้อได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะถ้าจะไปซื้อพวก ลีกรองๆเล็กๆเนี่ยผมว่าราคาจะสวยเลยด้วยนะครับ นะครับ อืม ผมว่าซื้อได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทางมาร์ตินเบธเวตนะครับ จะแก้แค้นทางบอร์ดบริหารของเอสปันยอนนะครับ ที่ทำ ทำให้เขาเขาแบบ ไม่พอใจนะครับอ่าแล้วก็เขาก็อุตส่าห์อยู่ช่วยทีมนะครับ ทั้งตอนที่เชกุนด้าสองนะครับ เพื่อมาให้เอสปันยอนเนี่ยผลงานดีๆปุ๊บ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 นะครับ ก็ จนเลื่อนชั้นในที่สุดนะครับ แต่เบธเวตก็ไม่ได้ไปต่อกับทางนั้น แต่ทางแต่ทางที่ย้ายมาทางเกมิโอนะครับ ก็เป็น ผมก็ยังงงๆนะครับ ว่าเขาไปนู่นทำไม <laughs> อยู่ไปบราซิลเฉยเลย นะครับ น่าจะ ต้องหาที่ลงก่อนนะครับ เพื่อเออเตะเตะ นะครับเตะฟุตบอลไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามาร์ตินเบธเวตเนี่ยจะมาเล่นที่ไหนนะครับ สักที่นึงนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกัน ตอนแรกอะเคยมีเหมือนมีข่าวกับ แมนยูไนเต็ดด้วยนะครับ แต่เป็นข่าวแบบว่า น้อยๆนะครับอ่าแต่ผมผมผมจำได้อยู่ว่าผมเห็นมาร์ตินเบธเวตเนี่ยมีมีให้ความสนใจอยู่ทางแมนยูนะครับอืมแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แล้วก็มีปัญมีจะเอาพวกโคเซลูมาด้วยอ่าตอนนั้นเห็นเห็นอยู่นะครับ มีข่าวมาร์ตินเบธเวตที่เขายิงกันเยอะไงโคเซลูก็มี มีส่วนช่วย มีส่วนช่วยนะครับอ่า มีส่วนช่วยประตูได้ทั้งแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับอ่ามีมีประตูให้เห็นด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ข่าวมาร์ตินเบ